นี่
ครับผม
เช็ดตัวก่อนนะครับ
จะจุดจะมีฮะ
อ๋อเช็ดที่เนี่ยโอ้โหไปขี้ไปตดมาเนี่ยแล้วก็ย่ำเห็นโกยทรายยังก็โอ้โหพวก พวกขุดทรายอ่ะ
คืออะไรฮะ
ขุด พวกพวกแอร์นั่นน่ะ ขุดทรายขุด ขุดดินขุดทรายไปขายอ่ะน่ะโอ้โอ้ดูพี่เขาด้วยน่ะ
นะ
ชอบกิน
กูรู้อยู่
ใครขี้แล้วก็ไปกินข้าวได้
จุบกินเลย
เออชอบกินก็กินครับ
ชอบกินไก่ฟีใจไปตีเสือมี่
อืมโอ้โห กินกันเลยค่ะลูกอืม อ่ะทีนี้
แล้วผมไม่ได้จะได้ไปจริงฮะ
เดี๋ยวสิหนูก็กินมาตั้งคืนแล้วนะ
นะ
อ่ะ
ชีวิตผมเหมือนท้องหวงหวงอะไม่รู้ฮะ
โหวงเกี้ยว ไม่มีโหวงเลยเนี่ยจับไปแน่นตึ๊บเนี่ย
ชีวิตผมท้องหวงหวงฮะ
เออ รู้ตดรู้ลมจะออกไหนเนี่ยแน่นตึ๊บหมดเลยเนี่ย
ไม่จุดเรือคืออะไรฮะ
<laughs> ตดยังไงกันนะมันมันแทรกอะไรมาไม่ได้เลยมันแน่นตึ๊บไปหมดอะนะ
นะ
ครับ เอาหันไปดูพี่เหน่งก็มั่งดิเนี่ยเขาถ่ายอะไรจังเลยเนี่ย
เขาถ่ายประจำมาคนนี้ฮะ
ครับ อืมเช็ดตูดกันไปแล้วก็เช็ดตาเช็ดตาไปแล้วก็เช็ดหางเช็ดหางไปแล้วก็เช็ด
เฮ้ยแวงไว้ทำไมฮะ
เช็ดไม่ให้ต่อไง
แวงไว้ให้คิดอะฮะ